โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ก็ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมมีการเขาเรียกว่าแนะนำเจ้าตัว เอ พี ไอ ตัวใหม่แหละที่เป็นเจ้าตัว Find by Text นะครับ ซึ่งจะรองรับการเขาเรียกว่าค้นหานะครับ เจ้าตัว text ที่เราต้องการสนใจเนี่ยนะครับ แบบเขาเรียก promise ก็คือ await หยุดรอทำให้มันสามารถรองรับงานที่เป็นลักษณะเชิง asynchronous ได้นะครับ คราวนี้ในคลิปที่แล้วผมก็มีการเกริ่นว่าบางทีเราต้องการจะจำลองข้อมูลนะครับ back end ของเราขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ต้องไป start back end จริง ๆ หรือไม่ต้องสนใจข้อมูลหลักนะครับ ตรงนี้เราสามารถจำลองได้โดยการลง lib ตัวนี้ครับ ชื่อว่า Jest นะครับ Jest Fetch Mock นะครับ ก็ Jest Fetch Mock นะครับทำงานยังไง ผมขออนุญาต uncomment ก่อนนะครับ ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องทำการเหมือนกับเหมือนกับไป intercept หรือแทรกแซงว่าถ้าเกิดมีการยิง request ไปที่ ยู อาร์ แอล นี้เมื่อไหร่ปุ๊บ ให้ใช้ผลลัพธ์จากนี้แทนนะครับ ซึ่งในกรณีทำยังไงนะครับ ก็เราจะต้องทำแบบนี้ครับ ผมขออนุญาตเขียนให้ดูตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับ ด้านบนนะครับ ผมจะทำการสร้างเป็นตัวแปรนะครับ constant ขึ้นมานะครับ แล้วก็น่าจะเท่าที่น่าจะสร้างใน test มากกว่า น่าจะดีกว่านะครับ ผมก็จะใช้เป็นคำว่า jest นะครับแล้วก็จริงๆผมสร้างตัวแปรมารับไปก่อนนะครับ constant นะครับ axios axios นะครับแบบนี้ แล้วก็ mock เท่ากับ jest ครับแล้วก็ dot spy on นะครับคำว่า spy on คืออะไร spy on คือฟังก์ชันของ jest ที่ใช้ในการเขาเรียกว่าบอกว่าเราต้องการจะ intercept หรือแทรกแซงนะครับ ข้อมูลตรงบริเวณ method อะไร ในกรณีเนี่ยเราจำเป็นต้องใส่ตัว object ที่บรรจุ method ที่เราจะแทรกแทรกแซงเข้าไป เช่นเราต้องการแทรกแซงตัว axios ใช่ไหมครับเราก็ทำการ uncomment ตรงนี้ก่อนว่าเราจะมีการแทรกแซงนะครับ object หรือฟังก์ชันบางอย่างที่อยู่ใน axios นะครับ แล้วก็ uncomment แล้วก็ใส่เจ้าตัว axios เข้าไปนั่นเองนะครับพอแล้วที่เราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ทำการบอกว่าจะแทรกแซง method ไหน เราก็เริ่มใส่เข้าไปว่าอ๋อแทรกแซง method ชื่อว่า get นะครับก็คือมันคือชื่อ method จริงๆถ้าคุณใส่ผิด method ไม่มีอยู่จริงก็จะขึ้น error นะนะครับ อันนี้คือมันก็ทำการไปเช็คว่าในนี้มี method อะไรบ้าง เช่น post คุณต้องการจะแทรกแซงก็สามารถพิมพ์ได้ไม่มี error เลยมาแต่ถ้าเกิดคุณพิมพ์ผิดนะ error ในกรณีนี้เราจะแทรกแซงตัว get นะครับหลังนั้นเราก็ทำการพิมพ์คำว่า dot mock ครับ มันก็จะมีคำว่า mock implementation นะครับอ่าเหมือนกับเป็นลักษณะเหมือน callback กันนะครับ ในกรณีนี้เราจะต้องทำการดักว่าเมื่อมีการยิง request นะครับมาที่ method นี้จริงๆเนี่ยเราจะทำการ response อะไรกลับไป ในเคสนี้เราสามารถเขียนโค้ดในเชิงสไตล์แบบนี้ได้นะครับ เบื้องต้นก่อนเราเข้าใจก่อนว่าไอ้ตัว get ของ Axios เนี่ยมัน return ข้อมูลเป็นอะไร มัน return ข้อมูล promise ฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะ return เนี่ยนะครับ คุณจะ return เป็นตัวเลขได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่า type ไม่ถูกต้องนะครับ คุณก็ต้อง return type มันสอดคล้องกับตรงนี้นะครับ ซึ่งในในกรณีเนี่ยผมขออนุญาตก๊อปนะครับ ข้อมูลที่ผมจะมีการทำเตรียมรออยู่แล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องพิมพ์หมด ผมก็จะทำการเชิญเป็น promise นะครับแบบนี้นะฮะ เห็น promise แบบนี้ ซึ่งตรงนี้จริงๆไม่ใช่แบบนี้นะ Axios นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งผมขออนุญาตก๊อปใหม่แป๊บนะครับขออนุญาตวางใหม่นะครับ ลบนี้ทิ้งเนอะนะครับ โอเค น่าจะเป็นทรงนี้มากกว่านะ เป็น promise นะครับ แล้วก็ dot result result เพื่อทำการฉันจะทำการ return ข้อมูลนะครับ ที่ type เป็นลักษณะมีองค์ประกอบชื่อว่า data นะครับ แล้วก็มีข้อมูล fake กลับไป ซึ่งผมมีการเตรียมจำลองข้อมูล fake data ไว้แล้วนะครับ ผมจะก๊อปแล้วก็มาวางที่ด้านบนตรงบริเวณนี้ อันนี้ก็จะเป็น fake data fake user นะครับ ก็คือเปลี่ยนจากไอ้ตรงชื่อที่ก่อนหน้านี้เป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ ให้เป็นคำว่าเล็กนะครับ ที่อยู่ก็ประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวเหมือนกับเอาไว้ให้คุณสามารถทำการแยกแยะได้ว่า input ที่มันวิ่งเข้ามาใน method get ของเราเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถเขียนแบบนี้ได้ด้วยครับ ก็คือบอกว่า input ของเราเนี่ยนะครับ ก็คือ ยู อาร์ แอล นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิด input คุณมีมากกว่า หนึ่ง ตัวก็สามารถใส่เป็น A B C เลยคำว่า input ก็คือตัว parameter ที่มันวิ่งเข้ามาในฟังก์ชัน get นั่นเองนะครับ พอดีตัวนี้มันเราดักแค่ตัวเดียวก็คือ ยู อาร์ แอล เราก็ใส่แค่ ยู อาร์ แอล ซึ่งแน่นอนผมจะทำการเพียงแค่ print นะครับว่าผมได้รับ ยู อาร์ แอล นี้จริงไหมนะครับ แต่ชีวิตจริงเนี่ยคุณก็สามารถใส่ if then else ว่า ยู อาร์ แอล คุณเนี่ยเท่ากับเท่ากับ ยู อาร์ แอล อะไร เพื่อจะทำการ response ข้อมูลที่มันสอดคล้องกับที่คุณต้องการก็ได้ อันนี้เราทำ test นะครับ ผมไม่อยากจะเขาเรียกว่าทำทำสอนนะฮะ ผมไม่อยากจะใส่ข้อมูลที่มันซับซ้อนจนเกินไป เดี๋ยวคุณจะดูแล้วงง ส่วนคำว่า Axios mock นะครับ ก็จะเป็น object ให้เราทำการ unsubscribe การ inspect นะครับ เมื่อเรา test เสร็จ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือด้านล่างสุดนะครับของแต่ละ test case เราก็ทำการพิมพ์ตรงนี้ไปแล้วก็ dot ครับ รู้สึกว่าใช้คำว่าตัว mock clear นะครับ mock clear เพื่อเป็นการบอกว่าฉันต้องการ unsubscribe นะครับ ไม่ต้องการ test ละ เอาละจากที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเสร็จหรือยังนะครับตัวนี้ขออนุญาตดูอีกหนึ่งนะครับเรามีการเขียนตรงส่วนของการ intercept ตรงบริเวณนี้ไว้แล้วนะ jest นะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คือเรามีการเขียนโค้ด intercept อันนี้ถ้าเกิดเรารันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถามว่ามันจะ fail ไหม ผมคิดว่ามันน่าจะ fail อยู่ดี เพราะว่าชื่ออย่างนี้มันตั้งอีกชื่อหนึ่งงั้นผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นชื่ออื่นนะครับ ก็เป็นชื่อที่มันสอดคล้องกับข้อมูลที่เรา fake ขึ้นมาคือเล็กนั่นเอง โอเคไหมนะครับ เอาละผมเซฟแล้ว จะเห็นว่า test case ผ่านละ เห็นไหมผ่านเลย ซึ่งแน่นอนครับ ต่อให้เรา run back end นะครับเรา run back end มันก็ไม่ได้สนใจ back end นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรามีการเขียนโค้ด intercept นะตรงบริเวณนี้อยู่ว่าถ้าเกิดมีการยิง request เข้ามาเนี่ยนะครับ ผ่าน Axios แล้วก็เป็นแบบ get ให้วิ่งมาที่นี่แทนนะครับคุณดูนะว่าจริงไหมนะครับเห็นปะเอาละแต่ถ้าเกิดผมไม่ทำการ in ไม่ทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ทำการ spy intercept นะครับ ผมคอมเมนต์ตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ตรงนี้ทิ้งด้วย แน่นอนมันก็จะ fail เพราะว่ามันคาดหวังว่าข้อมูลที่จะต้องให้มันตรงกันเนี่ย จะต้องเป็นอีกอันหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ก็จะ success ละ อันนี้ก็จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราสามารถทำการเขาเรียกว่าอะไรครับ intercept มันได้จริงนะครับ อันนี้ผมกลับมานะครับ อันนี้คือเรา intercept ผ่านตรงนี้ ถ้าผมทำการลองแก้ข้อมูลนะครับ ตรงนี้เป็นแบบนี้นะ มันก็จะ fail เพราะว่าเรา intercept ว่าเราจะทำการแทรกข้อมูลแบบนี้ แต่ว่าเราเทียบกับตัวนี้นะครับ ถ้าเราทำการ scroll นะครับ ขึ้นไปทำการ inspect ดูก็จะเห็นว่าตรงนี้เราคาดหวังว่าเป็นเล็กนะ แต่ที่วิ่งเข้ามาจากการ intercept เป็นชื่อนี้ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการ intercept ข้อมูลนะครับ อ่า โอเคนะ นะครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าเรา intercept ข้อมูลได้ไง โอเคครับ สวัสดีครับ